วันนี้ก็มาพูดถึง loader กันนะครับ คือตัว เจ้าแม็กของ GHK เนี่ย หรือแม็กแก๊สทั่วไปเนี่ย ปกติมันก็จะ ต้อง โหลดจากตัวใช้ loader คราวนี้ ก็หัวทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นหัวเล็กๆ คราวนี้มันก็จะไม่พอสำหรับตัว ปากมัน เพราะว่าปาก GHK มันจะค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้ก็เลยง่ายๆ ก็แปลง เจาะหัวมันให้มันกว้างก็ใช้โหลดได้นะครับ หรือหัวมันเอง อันนี้ก็จะเป็นหัวที่แถมมาจากตัวปืน ก็สวมเข้าไปแล้วก็โหลดได้เลย อันนี้อีกอันหนึ่งก็เป็น 3D Print ครับ สวมเข้าไป ก็ใช้ได้เลยเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวหลอด ดังนั้นมันก็ต้องใช้ loader แบบนี้ หรือ loader แบบนี้ ก็แล้วแต่ แต่ด้วยความแข็งของมันเนี่ย มันทำให้ตัว loader เนี่ยมันจะระเบิด ระเบิดยังไงเหรอ อันที่หนึ่งก็คือ นี่ครับ อันนี้คือ มันรับแรงดันไม่ไหว ปากมันก็ระเบิด ส่วนอันนี้ มัน กดไปแล้วมันรับไม่ไหว ตัวนี้มันระเบิดตรงที่ข้างใน ผมแกะให้ดู ก็ถ้าเห็นมันจะมี ตรงนี้ครับ ที่เป็นร่องตรงนี้ คือ ตอนที่ตัว แท่งมันอัดเข้าไป ลูก BB มันรับแรงไม่ เอ้ย ตรงนี้มันรับไม่ไหว ลูก BB ทะลักเข้าไปในนี้ ตอนนี้ผมก็แก้ด้วยการอัด อีพ็อกซี่เข้าไป มันก็จะไม่นั่นแหละ ก็ใช้โหลดได้ นี้ก็ตัวหนึ่ง ส่วนทั่วไปเนี่ยมันจะโหลดไม่ได้ตรงที่ว่า คือพอเวลามันรับแรงไม่ได้เนี่ย ขาข้างในมันจะโก่ง ถ้าไม่เห็นภาพ มันจะมีขาตัวเนี้ยที่เป็นตัวดันลูก คือขาข้างในมันก็จะรับไม่ได้แล้วมันก็จะเปิดออก นั่นแหละ มันก็จะโหลดลูกเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันแรงไม่พอ ก็ประมาณนี้ อันนี้ถามว่าหัวแต่ละหัวใช้ได้หมดไหม ใช้ได้หมดเหมือนกัน แต่ว่าหัวของมันเองเนี่ยจะโหลดง่ายที่สุด ตัวนี้ก็จะโหลดยาก เพราะว่ามันต้องเล็งตำแหน่ง ตัวนี้ก็โหลดง่าย แต่ว่าต้องใช้แรงนิดนึง ทีนี้เวลาโหลดก็ทุกครั้งก็จะต้องมานั่งนับว่ามันกดได้กี่ที โดยทั่วไปแล้วไอ้หลอดอย่างเงี้ยจะกดได้ครั้งละ4เม็ด ก็ สวมเข้าไปแล้วก็กด 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณนี้ จริงๆมันจะได้30นัดก็อีก2ลูก ประมาณนี้ เรียบร้อย ก็จะได้เต็มแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ มันโหลดยากกว่าไฟฟ้าสแตนพอสมควรแหละ เลยระเบิดไปหลายตัวแล้ว แล้วหัวแบบอื่นโหลดได้ไหม ก็โหลดได้เหมือนกันนะครับ ก็ท่าเดิมแหละ เรียบร้อย1อัน นี่ก็แบบ 3D Print ครับ จริงๆมันของ AK อ่ะ แต่มันก็ใช้ได้แหละเรียบร้อย ก็ระเบิดไปหลายอันแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สงสัยคงต้องลองของแพง